สาธุหน่อยคุณโยม
สามเณรที่อยู่คนนี้ ชื่อเณรรถถังหรือสามเณรเดชาชัยปศรี บวชวันที่ 2 เมษายน 2566 บวชได้ 1 ปี 2 เดือน สามเณรอยู่ที่นี่ก็สุขสบาย ไม่ได้ลำบากไม่ได้สบายเกิน อยู่แบบ พอได้ อยู่นี่ก็ สบาย บวชเพราะว่าได้รับความรู้เพิ่มเติมและหาประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นไปวัดหินหมากเป้ง ไปท่องปาฏิโมกข์ ก็มีอู้นิดนึง อู้ไปเดินเที่ยวรอบวัด 227 ไร่ เณรก็เดินไปเดินไป งูก็เจอบ้าง สัตว์มีพิษก็เจอนิดหน่อย เณรเจองู เดินไป เดินไปริมไปคนเดียว ก็เดินไปก็ไปเจองูตัวยาว ตรงนี้ไปถึงตรงนี้
ไม่ได้
มันไม่ยาว ยาวก็ ไม่รู้เลื้อยลงโขงหรือเปล่า เลื้อยมาจากข้างบน ตรงข้างล่างก็จะเป็นทางเป็นทางเป็นทางรกๆนิดนึง
น่าจะเป็นงูหมีนะ
มีหมี ตอนนอนติบาก็ ปกติร้อนๆหนาวๆ ตอนกลางคืนได้ห่มผ้าก็หนาวตื่นเช้ามาเป็นหวัด บิณฑบาตนี่บิณฑบาตวันละ
ตื่นกี่โมง
ตื่นตี 3ตื่นตี นอน 4 ทุ่มตื่นตี 1ไปนอนที่ศาลาต่อ แล้วก็ไปตื่นเช้าไปบิณฑบาต ไปนั่งสมาธิ ตื่นแล้วก็ตื่นเช้าไปบิณฑบาต บิณฑบาต วันละ 3 กิโล เดินไป ฝาบาทร่วงบ้าง ดีตอนนั้นที่เป็นฝาบาทเหล็กตอนนี้เป็นฝาบาทไม้ อยู่นู่นก็เจอผีเปรต เจอ ได้ยินเสียงคนลับมีดบ้าง ตอนกลางคืนดึกๆ เพิ่งจะเอนหัวนอนลง รุ่งเช้าต่อมาก็เล่าให้ครูบาฟังครูบาก็บอกว่าเผลอไป ครูบาก็เป็นคนสอนปาฏิโมกข์ชื่อครูบาเป้ หลังท่องปาฏิโมกข์เสร็จครูบาก็จะพาเดินเที่ยวครูบาบางทีครูบาไม่พาเดินครูบาก็นอน ตอนเที่ยงก็ ไปสวดมนต์นั่งสมาธิ ตอนบ่าย3 โมงนั่งสมาธิ3 ชั่วโมง ตอนบ่ายก็ไปกวาดลาน แล้วก็กวาดลานเสร็จก็ถึง4 โมงก็ไปอาบน้ำอาบน้ำก็ทำวัตร อยู่นั่นฉันมื้อเดียว แต่เก็บขนมได้ ก็ไปปีนหน้าผา หน้าผา สูงเท่า ตึก3 ชั้น ปีนข้างล่าง ถ้าตกลงไปก็เป็นหุง เป็นหุงลึกลงไป ลึกลงไปไม่รู้ว่าจะเจออะไร ปีนไปก็ตรงนั้นก็เป็นซอกงูเห่า มีแต่งูเห่าอยู่ในนั้น ปีนไปไปแค่3 คน อีกรูปหนึ่งไม่กล้าไปที่เณรไก่ ไปด้วยอีก2 คนก็ เณรกบเณรเขียด บางวันก็มีแอบเล่นน้ำของลานหินนิดนึง เล่นให้ชุ่มฉ่ำ เล่นไปก็ ระหว่างเดินก็เจอหม้อ หม้อเป็นไหประมาณเท่านี้ ผ้าขาวปิดอยู่ ก็แย่ๆก็ตามมานี่ หลวงปู่ช่วยแล้ว แกสูญหายตั้งนานแล้ว อันนี้เรื่องจริงที่โดนผีหลอก ตามมาถึงนี่ ไปแหย่หม้อเล่น มันก็เลยตามมาเอาคืน ที่เอาไปทั้งชีวิต แต่ไม่ได้นั่งมาเจอญาติโยมอยู่ตรงนี้ พอเล่นน้ำก็ ลงไปถึงนู่น ถึงน้ำวนใหญ่ น้ำวนใหญ่ขนาดเกือบเท่าห้องนี้ ห่างกันประมาณ10 เมตร แต่ลานหินมันจะมีตรงที่หินน้ำท่วมๆ ก็ลงไปเล่น ลงไปตรงลึกบ้าง แต่ก็มีน้ำดูดนิดนึง ก็ลึกพอสมควร บางจุดก็ลึกเท่าตัวท่านเจ้าคุณ ก็ลงไปมาแล้ว แต่ที่คือเกือบโดนน้ำดูดลงไปแต่ก็โดนดูด แต่ครูบาเกาะทัน เกาะขึ้นมาได้ ชื่อครูบาอาม ถ้าครูบาอามไม่เอาขึ้นมาก็ ไปลอยอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไปเป็นรูปพญานาคนะ
ไม่มีวัน ไม่เป็นลูกพญานาคก็อืดไปติดอยู่ที่ท่าล่าง ตรงข้ามก็เป็นวัดถ้ำพระที่ฝั่งลาว เป็นวัดถ้ำพระเขาก็ก่อสร้างศาลากัน มีหลวงกุฏิหลวงปู่เทศ เป็นพระสายกรรมฐานสายปฏิบัติ ปัจจุบันนี้ก็เจ้าวาดก็หลวงพ่อ หลวงปู่เทศ ตรงนั้นเป็นกุฏิมณฑปตรงก้อนหินสามก้อน หินหมากเป้ง หินหมากเป้งมีประวัติอยู่ ก้อนที่หนึ่งของ บางกอกก้อนที่สอง หลวงพระบางก้อนที่สามเวียงจันทน์ หินหมากเป้งก็คือหินที่ใหญ่ เป็นวัดที่ชื่อมีมานานแล้ว ก่อน แต่ก่อนก็เป็นป่าดงตอนนี้ก็ มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เณรเข้าไปพายเรือเล่น ที่แรกล็อกอยู่ก็เอาขดเชือกล็อกเข้าไปพายกลางน้ำเลย กระโดดลง ก็มีกลิ่นปลาเหม็นมาก ปลามันตาย ตายก่อนที่จะเล่นแล้ว ไม่ใช่ตายตอนเล่น น้ำก็บางจุดตรงกลางสระก็มีตรงดูดนิดนึงเพราะ โคลนมันอยู่ใต้น้ำ ดูดลงไป หลังจากวันที่ดูดก็ ครูบาก็มาบอกว่าเณรอย่าโดด เพราะว่าปลาตายเกือบทั้งสระ ปลาตายเกือบทั้งสระ ก็เดือดร้อนอีก ปู่ประเสริฐก็มาว่า เกือบโดนเล่นงาน ต้องวิ่งหนีครูบาถือแส้